สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SiRi za TV นะฮะ และในวันนี้เราก็จะมาเล่นหมากรุก EP ที่ 2 กันเลย เพราะว่าเนื่องจากกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียว วันนี้เราก็จะมาเล่นอีกครับผมนะฮะ ไปกันฟูจริงๆไม่ได้ตัดต่อ โอเค มาเริ่มเกมกัน ฝั่งโน้นเราเล่นกับเอลสเลฟสักอย่างนี่แหละ เราเปิดช่องตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ตัวนี้มาเพื่อที่จะแก้ถ้าของโน้นเดินมาตรงนี้ หรือไม่ก็เราจะทำอย่างนี้ ให้มาอย่างนี้ เฮ้ย มันจ้องจะเล่นควีนของคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นมากดอย่างนี้ เพื่อที่ล่อมันกลับไปที่เดิม นะจ๊ะ ถ้าไม่งั้นมันไม่ถอยปุ๊บเนี่ยโดนกินฟรีแน่นอน อ้าว มันกินได้ เพราะฉะนั้นมันเสียฟรีครับผม เก่งเกิน เราเนี่ยเก่งเกิน โอเค เราจะปฏิบัติตามแผนของเราต่อก็คือเราจะทำลายเบี้ยตัวนี้ นี่ โดยที่เราจะดันหนุนขึ้นมา ทำไมมันเดินอย่างนี้ กินแล้วกัน นี่มานี่ นั่นไงว่าแล้วเชียว ตัวต่อไปที่จะต้องเดินมา ยังไงนะ อ๋อ โอเค เราจะเดินมากดม้า เพื่อกดตัวนี้กับกดตัวนี้ ถ้าตัวนี้ไม่ถอยไปเราจะกินตัวนี้ได้ แล้วก็จะเสริมทัพตัวนี้หากตัวนี้มันจะเข้ามากิน เราจะกำจัดตัวเล่นของเขานะครับผม ซึ่งในขณะนี้มันมาบังตัวนี้ละ ปั๊บ วิธีแก้ก็คือ ย้ายควีน ทีนี้ก็จะกินไม่ได้ละทางเดียวก็คือไม่หนีก็อยู่ที่เดิม ใช่ ก็เรียบร้อยเลยสิครับ ฝั่งโน้นเหมือนเขาเล่นไม่ค่อยเป็นนะ แต่เขาเล่นมา3อ๋อ หรือว่าเป็นชื่อโค้ดไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราอยู่อย่างนี้ต่อไปนะ เอาจริงๆผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นแผนไหนเลยนะ งั้นเราเป็นแผนนี้แล้วกัน เล็งตัวนี้ เดินควีนมาตรงนี้เพื่อจะเล็งคิงฝั่งโน้น ถ้าฝั่งโน้นเปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้ไม่ได้ปั๊บ จะทำให้ฝั่งโน้น อ้าว มันเป็นเทคนิคของเขาหรือเปล่าวิธีการเล่นแบบแปลกๆเป็นงงเหมือนกันนะ เหมือนเขาเล่นไม่ค่อยเป็น หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่นี่เขามากดควีนผมละ เขามาเล่นควีนผมตรงนี้ ก็แค่ย้ายกลับ ตำแหน่งเดิม หรือไม่ก็กินเลยก็ได้นี่เมื่อกี้เนี้ยกินนี่เลยโห ไม่น่าเลยเราพลาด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  เราแค่หลบควีนก่อน กินเลยแล้วกัน เดี๋ยวต่อไปเราจะ พยายามเก็บตัวนี้แล้วกันตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ เขาเดินอย่างนี้อีก เก็บเบี้ยแล้วกันง่ายดี จะได้ไม่มีตัวเล่นฝั่งนู้นจะได้ไม่มีตัวเล่นแบบเยอะๆ อ้าวเขาเดินแบบงงๆนะผมว่า อ้าวไม่กินด้วย เขาก็จะกินนี่ กินไว้กินไว้ กินไว้ กินไว้ ไม่กินด้วยเอากินเองแล้วกันเดี๋ยวฝั่งนู้นก็ ถ้าไม่กินนี่ก็ ไม่น่าได้ นี่ไงเขากินจริงๆด้วย แล้วก็ เริ่มแผนการแบบว่า เล็งนี่ก่อน มานี่ใช่ไหมแล้วเราก็จะเล็งตัวนี้หากอันนี้กินปุ๊บตัวนี้จะกินไม่ได้หลังจากนั้นเราก็จะเดินตัวนี้มาตรงนี้ อาจจะสลับกับควีนอาจจะสลับมาตรงนี้ เพื่อกินตัวนี้ก่อน พอตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ก็จะขึ้นไปกินนี้แล้วก็เล็งควีนอีกทีหนึ่ง นี้เล็งนี้เพื่อที่เวลานี้กินอันนี้จะกินไม่ได้ หลังจากนั้นเราก็จะสลับควีน ให้อยู่ตรงนี้กินเบี้ยหนึ่งตัว เคลียร์เบี้ยไปก่อนแล้วกัน ทำไมเขาไม่กินอ๋อกินไม่ได้ เขาเล่นแบบงงๆนะครับเนี่ย นี่เลงนี้ ทำให้ต้องหนีไปตรงนี้นี้ นี้นี้ แล้วก็นี้ นี่วาลาเชีย แล้วเราก็ หมับเข้าให้ เย้ วู้ฮู้ easy ง่ายเกินไปหรือเปล่า เอ้ย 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 ง่ายเกิน อีกเกม อีกเกม ตึงเกินอ่ะตาเนี้ย อยู่เกมแล้วกัน โอเค มา เรามาเริ่มกับอีกคนหนึ่ง คนนี้มาจากออสเตรเลียชื่อจูเลีย เราจะใช้แผน นี้ แล้วก็มานี้ เราจะเดินตัวนี้ก่อน ท่านแน่เขาเปิดมา ถ้าเขาเลือกกินตัวนี้หรือตัวนี้จะโดนกินม้าอยู่ดี ท่านแน่เขาเลือกจะกินตัวนี้ เราต้องหาตัวมาดักก่อน อ๋อ เราก็ไม่ต้อง เราก็ปล่อยมันไป ถ้าสมมติว่ามากินปุ๊บ เราก็จะได้กินม้าฟรี ปล่อยเบี้ยไป เราก็จะเริ่มเปิด เล็งนี้ เพื่อกิน ตัวนู้น ก็ได้ มันคือเรือใช่ไหม มันคือเรือแล้วครับ เขาเดินเบี้ยแปลกๆ อ๋อ เขาเล็งนี่ไง จะขึ้นนี่ก็ไม่ได้ ขึ้นมากดแล้วกัน เขากินนี่แล้วก็จะกินนี่ โอเค เขาเดินหนี แสดงว่าเขาต้องการจะเล็งไว้อยู่ เราก็เดินกด เพราะว่าจะได้กิน ถ้าเขากินตัวนี้ เราจะได้กินตัวนู้น เขาจะเสียการเดินฟรี แต่ว่าเราจะได้เกมนำด้วย ต่อไปเราต้องเดินม้าบ้างละ แต่ว่าเราต้องเลือกวิธีการเดินม้าแบบฉลาดฉลาดหน่อย เรากดควีนเลยดีไหม เอาเลยดีกว่า กดควีนนี้ แต่มันก็จะเสี่ยงที่ฝ่ายตรงข้ามจะเดินมากด ควีนของเราได้ ยังเขาฝั่งนู้นเขายังไม่กล้าเล่นเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ ทางเดียวที่จะทำได้ก็คือ เดินเบี้ยสูงมาก เราเดินเล่นก่อนแล้วกัน นั่นแน่ว่าแล้วเชียวว่าเขาต้องเดินมานี่ แล้วก็เอาม้ามาปิดเลย เราจะมานี่ เขากินนี่ กินนี่ไม่ได้ กินนี่ เราจะกินนี่ เราจะบัง แต่เราไม่มี อ๋อ เราก็เดินมากินต่อไง ถ้ามันกินอันนี้เราก็กินอันนี้ ถ้าไม่ถอยเราก็กินอันนี้ต่อ จีเนียส เป็นวิธีการที่ทำให้เราไม่ต้องเสียตัวเดิน ฉลาดมาก ยอดเยี่ยม ถ้ามันกินนี้ก็โดนนี่กิน ถ้ากินนี้ก็โดนอันนี้กิน นั่นแน่ มันเดาแผนผมถูก นั่นแน่ เขาเล็งมาผม แต่ก็ไม่ได้อยู่ดี จะเอามาว่าอย่างนี้ก่อน เพื่อที่จะเล็งตัวนี้ เผื่อวันนี้ ไม่เป็นไร เราก็จะแก้เกมได้ถ้าเขามาอย่างไร ถ้ากินเลย เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติว่ากินเลย ตัวนี้ มีอะไรจะโดนบ้างเนี่ย ไม่มีนะ กินเลยดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวไม่กินดิ ถ้าเดินกดปั๊บ จะทำให้ฝั่งโน้นไปนี่ ก็แค่เดินเบี้ยสูงเฉยๆ เกมนี้ตึงเกมนี้ตึงอย่างตึงนะ เฮ้ย กดเรือแล้วกัน ต่อให้ไปไหนก็ตายอยู่ดีอะ หรือว่าจะกินก็ตายอยู่ดี ตาต่อไปเรือต้องตายโดยที่เราจะได้แลกเบี้ยมาด้วย เฮ้ยคาดไม่ถึงแต่เราก็จะกินอยู่ดี ได้เวลาเริ่มแผน ม้ากินเรียบ เราจะให้ม้ากินนี้ ใช่เราจะเริ่ม ใช้แม้ใช้ม้าศึกใช้แม้ว่ะ ใช้ม้าศึก yes ชนะเพราะว่าฝั่งนู้นยอมแพ้ ตึงเกิน โอเคครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ก็เป็นคลิป EP 2 ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ